ปวดหัวเนาะจะประชุมไหนจะอะไรอีกไม่ได้พักเลยปวดหัวจริง
ใช่แต่ว่าคนในงานก็ต้องทำงานเลยนะ
นี่เราคุยกันอยู่หรือเปล่า
คุยกันอยู่ ทำกันบ้านดีกว่า อืม
เบื่อเนาะช่วงโควิดเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยเราต้องอยู่แต่บ้าน
ใช่
แล้วหนูทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็ทำกันบ้านไง
ไม่ไปโรงเรียนเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าโควิดเยอะ
อืม โรงเรียนก็ปิดเลยใช่ไหมะ
ใช่
เหมือนป้าเลยป้าก็ไปทำงานไม่ได้ต้อง work from home เพราะว่าต้องหลีกเลี่ยงที่คนแออัด
ใช่ต้องอยู่ที่บ้านตั้งหลายวัน
ปวดหัวเนาะจะประชุมไหนจะอะไรอีกไม่ได้พักเลยปวดหัวจริง
ใช่ ใช่แต่ว่าคนในงานก็ต้องทำงานเลยนะ ให้อยู่ในงานนี้ก็ต้องทำงานทุกวันไม่ต้องให้อยู่ในงานนี้ก็ต้อง ไม่ทำอะไรเลยเนาะ
พูดใหม่สิ คือถ้าเราทำงานอยู่เราก็ต้องทำงานแต่ถ้าเราไม่ทำงานก็คือเราก็ไม่ต้องทำงานใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าเราถ้าเราทำงานก็ไม่ได้พักเลยสิให้ให้หลับเป็นพักๆถ้าใครเสียงดังก็ หลับไม่ได้ก็ต้องทำงานเหมือนเดิม
นี่เราคุยกันอยู่หรือเปล่า
คุยกันอยู่
เออว่าแต่วันนี้ทำงานมาทั้งวันเลยยังไม่ได้กินอะไรเลยรู้สึกหิวแล้วอะแต่ยังไม่โอ้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เที่ยงเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าต้อง
งั้นกินขนมได้ไหมอะ
กินขนมไม่ได้ว่ามันจะจะอ้วนขนมก็ไม่มีประโยชน์ด้วย
อ่ะแล้วงั้นป้ากินอะไรได้มั่งอ่ะมันยังไม่เที่ยงเลยอ่ะ
ก็กินแค่ตัวนี้สิ
อะไรเหรอ
นมอัดเม็ดรสผักรวม
นมอัดเม็ดรสผักรวม
ใช่
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่
โหแล้วหนูไปรู้ได้ไงว่ามันมีนมอัดเม็ดรสผักรวมด้วยอ่ะ
ก็อยู่กับ YouTube
จริงดิ
คนที่ไม่กินผักก็กินตัวนี้
โอ้
มีสองรสด้วย
มีสองรสเหรอ
ใช่รสหวานกับรสรสผักรวม
จริงดิแต่ป้าไม่เคยเห็นเลยนะนมอัดเม็ดรสผักรวมเนี่ยเดี๋ยวขอ
ก็
search เดี๋ยวขอ search ใน Google ดูก่อนได้ไหมว่านมอัดเม็ดรสผักรวมเนี่ยคือมันมาจากไหนอะไรยังไง
โอเค
ได้ อ๋อนี่ไงเขาบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์นมอัดเม็ดรสผักรวมที่ถูกพัฒนาในโครงการ Future Food ด้วยแหละและที่สำคัญนะก็คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพมีประโยชน์แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลและความหวานที่ได้จากนมอัดเม็ดรสผักรวมนะก็มาจากนมโคแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
โหเขาก็เลยเขียนว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ sugar แบบนี้ ตัวเนี้ยที่ป้าไปอ่านมาเมื่อกี้นะเขาบอกว่ามันมีพรีไบโอติกแล้วก็ผสมไปด้วยผักห้าชนิดเนี่ยผักห้าชนิดนั้นนะมันมีอะไรบ้างหรอ
มีผักโขมมีฟักทองมีข้าวโพดมีมะเขือเทศมีหอมใหญ่
โอ้ยมีผักตั้งห้าชนิดแน่อย่างนี้ป้าไม่ชอบกินผักก็ดีเลยสิ
ใช่
มันอร่อยใช่ไหมอ่ะหนูลองกินยัง
ลองกินเลยป้าลองกินก่อนว่าอร่อยไหม
เฮ้ย
อืมอร่อย
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะแล้วก็ไม่ขมแล้วก็ไม่เหม็นเขียวด้วยนะ
ใช่ อร่อยด้วย
อืม เออจริงๆมันมีผักตั้งห้าชนิดแต่ว่ากินเข้าไปแล้วไม่รู้สึกขมเลยอ่ะ
หวานด้วย
ดีเลยอ่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักแบบพวกเราอย่างเงี้ยเราก็กินนมอัดเม็ดรสผักแทนก็ได้เนาะมีประโยชน์ด้วยเนาะแถมยังช่วยบำรุงสายตาช่วยบำรุงฟันแล้วก็ยังช่วยบำรุงสมองเราด้วยและที่สำคัญนะแบบว่าถ้าป้าอายุเยอะๆแบบเนี้ยมันก็ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระให้ป้าด้วยกินได้ทุกเพศทุกวัยเด็กก็กินได้ป้าก็กินดี ว่าแต่แล้วถ้าป้าอยากซื้อเนี่ยป้าต้องไปสั่งซื้อที่ไหนหรอ
จะล้างคายทั่วไปแล้วก็ได้เล็กนี้เลย
และที่สำคัญนะคะตอนที่เราไปซื้อผ่านเพจเนี่ยก็อย่าลืมกรอกโค้ดส่วนลดนะคะใต้นี้เลยจะได้ส่วนลดทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เราไปสั่งกันดีกว่าไหม เพราะว่ามันมีประโยชน์เนาะกินแล้วเราก็ไม่อ้วนด้วยแถมยังได้คุณประโยชน์ครบถ้วนเลยอะ ใช่ไหม งั้นเราก็แยกย้ายไปทำงานกันต่อดีกว่าวันนี้เรามีขนมกินและมีประโยชน์ด้วยนะขอบใจนะจ๊ะที่มาบอก บ๊ายบาย มันผสมผักถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม แล้วคนที่เขาแบบไม่กินผักอ่ะก็กินตัวนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปเลยก็เหมือนมีวิตามินเรื่องผักอะไรเงี้ยให้เราอยู่ใช่ปะส่วน
ป้าเห็นอะไร
อืม
ตาป้าดำ
ตาป้าดำ
ใช่
รู้แล้วงั้นป้าต้องไปกินตัวนี้แหละเพราะเขาบอกว่าส่วนผสมของผักพวกเนี้ยมันสามารถช่วยบำรุงสายตาให้เราด้วย
ตาจะได้ไปดับ
อืม
ป้าเบาแสงเลยดิ จะได้ไม่แสบตาแสบตา
มีผักเยอะขนาดนี้ทำไมไม่รู้สึกขมเลยอ่ะ
ก็ มาจากเต้าแท้เลย